สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับคนเกิดวันอังคาร หลังจากที่ดูคลิปนี้อีก ยี่สิบแปด วันนะครับ คนเกิดวันอังคารจะพบกับสิ่งใดจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะมาดูกันนะ คนเกิดวันอังคารนะครับไพ่ขึ้นเป็นไพ่ฤาษีนะครับฤาษีคือครูบาอาจารย์นะครับฤาษีคือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะยิ่งเป็นเลขเก้าเลขห้าเลขพระเกศเลขพระพฤหัสนะคือเรื่องของครูบาอาจารย์หนุนนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำนะครับดังนั้นคนเกิดวันอังคารนะครับถึงแม้ว่าตัวคุณนะครับจะรู้สึกว่าเอ้ยมีไหมนะหรือมีไหมหรือคุณศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ คุณจะลุยคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยขอให้คุณนึกถึงนะครูบาอาจารย์นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนึกถึงเทพเทวาเพราะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาปกปักรักษาอยู่ในอีกยี่สิบแปดวันต่อมาข้างหน้านี้นะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเสแสร้งไพ่เสแสร้งบอกว่าอะไรก็ตามที่คุณเจอเกี่ยวกับเรื่องของคนนะคนที่ทำงานก็ดีคนรอบข้างนะญาติสนิทมิตรสหายต่างๆนะครับ หากคุณกลัวว่าเอ้ยจะเป็นปัญหาหรือเปล่าจะมีปัญหากับคนหรือไม่นะครับไพ่ขึ้นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองนี่นะไปเจอใครไปพบปะใครให้คุณมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นที่ตั้งคุณจะพบผู้หลักผู้ใหญ่จะไปสมัครงานนะหรือจะไปพบ คนรักนะหรือจะไปพบใครบางคนที่มีผลต่อโอกาสของชีวิตของตัวคุณนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยได้รับความสำเร็จที่ดีขึ้นนะเป็นพลังงานที่เสริมเติมแต่งใช่ไหมเสริมเติมแต่งให้คุณได้รับความสำเร็จมากยิ่งขึ้นได้รับความกล้าเออนะด้วยพระอังคารเออพลังงานพระอังคารเนี่ยคือความกล้าเออขยันขันแข็งนะการลุยการต่อสู้พระอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งแบบนักรบการต่อสู้อยู่แล้วนะครับดังนั้นคุณเมื่อคุณได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะได้รับพลังงานจากเทพเทวามันนี่เป็นสิ่งที่เสริมนะให้คุณมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับเซลล์นี้มาเป็นสิ่งที่เหมือน มีผลต่อภายในจิตใจตัวคุณด้วยอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันมันล็อก จิตล็อกใจเออคิดไม่ออกไม่รู้จะทำยังไงนะรู้สึกเหนื่อยเออ ก็อย่าท้อถอยนะสร้างพลังงานอาจจะเกิดจากการสวดมนต์นั่งสมาธิเสริมไปด้วยนะครับเพื่อจะปลดล็อกจิตปลดล็อกใจของตัวคุณเนี่ยให้เป็นพลังงานที่ดีขึ้นอะไรที่มันมาด่วนทันทีทันการนะไม่ตั้งตัวนะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องชีวิตอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณต้องมีสตินะเพื่อจะ แก้ไขปัญหาอย่างไรไปทางซ้ายไปทางขวาด้วยสติปัญญาของตัวคุณนั้นคนเกิดวันอังคารมีความฉลาดอยู่แล้วคนเกิดวันอังคารมีความเก่งกาจอยู่แล้วนะครับขอให้คุณมีสติเยอะๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองที่ดีนะครับมันจะหนุนนำให้อะไรก็ตามที่คุณคิดหวังสำเร็จดังใจได้นะครับไพ่ขึ้นหนักหน่วงถึงแม้ว่าจะหนักใน อีก ยี่สิบแปด วันที่จะกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะหนักถามว่าคุณผ่านได้ไหมจริงๆแล้วคุณผ่านได้สังเกตที่คุณมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคุณมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่ว่ามันมีเรื่องของสติปัญญาที่คุณต้องสร้างขึ้นนะเกิดจากการทำสมาธิเกิดจากการสวดมนต์นะครับเกิดจากการภาวนาอะไรที่ยังติดใจคุณอยู่อะไรที่คุณยังแบกอยู่นะครับถึงแม้ว่าแบกอยู่แบกณตอนนี้แต่คุณก็สามารถจะปล่อยวางได้จากการกระทำของตัวคุณจากการใช้ความเพียรใช้ความพยายามต่างๆนะครับ ไพ่ขึ้นดอกบัวนะครับนำดอกบัวนะครับนำดอกไม้นะไปถวายเออไปถวายพ่อแก่ฤาษีฤาษีทั้งร้อยแปดตนนะครับรวมไปถึงพระแม่ลักษมีนะครับเพื่อจะหนุนนำนะเอาดอกบัวนะเออหรือเอ่อดอกไม้สีชมพูนะหรือดอกดาวเรืองนะครับเออไปถวายทั้งพระแม่ลักษมีทั้งพระฤาษีนะฤาษีนารอดฤาษีตาไฟนะหรือฤาษีทั้งร้อยแปดตนองค์ใดที่คุณรู้สึกศรัทธานะครับก็ไปไหว้ท่านได้นะไปขอพรพระแม่ลักษมีเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องความรักนะครับไปที่เกสรวิลเลจก็ได้หรือคุณมีที่ใดที่คุณรู้สึกศรัทธาก็สามารถไปที่นั่นได้ด้วยเช่นกันเพื่อจะเสริมในเรื่องของอ่าชีวิตของคุณที่ติดติดขัดขัดให้ราบรื่นให้มีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับและสิ่งที่ก็บ่งบอกในเรื่องของพลังงานของการที่ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณเนี่ยคุณปรับคุณเปลี่ยนคุณจัดการคุณแก้ไขมันจะเสริมเป็นการเติมบุญเป็นการเติมกุศลเป็นการเติมพลังงานนี่ครับให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกติดขัดจะเกิดความโฟลว์ความไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับคนเกิดวันอังคารลุยสำเร็จอยู่แล้วขอให้ลุยอย่างเดียวอย่าเพิ่งคิดเยอะนะไพ่ขึ้นว่าลุยอย่างเดียวแล้วคุณจะเกิดความสำเร็จสิ่งใดก็ตามที่ทำถ้าหากคุณมีสติปัญญาแล้วก็ค่อยๆแก้ค่อยไขไปนะทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้อะไรที่ผูกมัดเห็นไหมมันก็จะแก้ไขไปได้เนี่ยไพ่คือว่าอะไรที่คุณรู้สึกติดขัดจงทำทันทีในอีก ยี่สิบแปด วันนี้นะเป็นเรื่องของพลังงานของความสำเร็จนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่การหาทางแก้เออทุกอย่างอยู่ที่การใช้สติปัญญาทุกอย่างคุณมีอยู่ทุนเดิมอยู่แล้วเพียงแค่คุณต้องกล้านะขยันหมั่นเพียรทำและบังเกิดความสำเร็จนั่นเองดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ